ตำ
วันนี้เราจะมาตำส้มตำ
เอาแซ่บที่สุดในโลกเลย
ตำมะละกอก่อนนะคะ
ผู้ย่างก็ย่าง ย่างมากินกับอันนี้ นี่คนย่างรอขนาด โอ้ยหอมที่สุดในโลก เชื่อใจที่อยากย่างเลย โอ้ย่างนี่ งามหอมแซ่บ หอมมาก นั่นนะ ว้าย
ต้องใส่พริกกระเทียมก่อน
ทางเพิ่นก็ย่างสุกแล้วเด้น่ะ พร้อมกิน น้ำอายุที่อยากใส่รส
เอาเผ็ดไหม กินเผ็ด
ตามเธอกินได้ล่ะ ฉันกินได้หมดทุกรุ่น พอละมั้ง แสบดากเด้ เนี่ยผู้ใดบ่ได้กินชีมือนี่ลองเบิ่งหาแหม่ ที่อยากกินนั้นมันทุบฮอตโคกพอแหละ มันว่ายาก มันโคกน้อยเพิ่นว่าหาซื้อต้องซื้อโคกใหญ่กว่านี้บ่
โคกอ่ะ
อ่ะ พอดีบ่
พอดี เคยเป็นแม่ค้าขายส้มตำมาก่อน
ตำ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  ด้านเปิดไปเที่ยวฝั่งลาว
อืม
พาไปเที่ยวบ้านเธอด้วยนะ
จ้ะได้
พอแล้ว
โอเค ตาม
ใส่หมดเลยมะเขือเทศนะ
มะเขือเทศมี บักอึกบอก
อยากเอามีดมา
ถ้ามีอยู่
พานบ่พานต้องถามทิศยักษ์ ตามแล้วเนี่ย
ถ้าบ่แซ่บนี่สิบ่ให้บ่ตำให้กินเลย
เออแมน ต้องว่าแซ่บอย่างเดียวเด้เข้าใจบ่ ใช้มะเขือเทศให้มันหมดเลยเนี่ยฝั่งนี้อีกลูกนึงเออ โอ้ยยุงก็ได้เนาะเออกลางวันก็ยังสิตอมกันอยู่เว้ย ไปกัดก็กัดมันแล้วบ่รถกัดบางอย่างมันยากเลือดไหล อยากไปเอาทัพพีมาอันอันอันตัวยาวๆมาใส่ ให้พ้นโคตรตำมะฮุงได้ โอ้ย่างก็หอม หอมมากหอมมาก เขย่าหรือยัง
ขยับแล้ว ปลาร้าหอมมาก
อืม
ปลาร้าต้องใส่เยอะๆค่อยนัว
ใช่ มันปลาร้าญาติพี่น้องใส่เต็มรส ปลาร้า พี่ พี่แก้วสั่งมาให้ พี่แก้วไม่รู้บัว สั่งมาให้ ร้านนี้แซ่บที่สุดในโลก กับขนมเส้นโอข้าวปุ้นแห้ง ขนมจีนแห้ง โคตรอร่อย
สั่งมาตั้งแต่ครั้งนั้นหรอ
ใช่ตั้งตั้งนานละ
มันก็ขายด้วยนะ
นะ สามมนขายทุกอย่าง
ขายขนมจีนแห้งแล้วก็ เส้นข้าวเปียกลาว
อืม
สีสวนด้วย
ซื้อซื้อมา อุดหนุนได้นะจ๊ะทุกคน อุดหนุนสาวได้ สามมนขายทุกอย่าง นี่แซ่บ เสร็จแล้ว
ใส่เลย
เมียบ บ้าน่ากินเดี๋ยว เราไม่ได้กินมะฮุ่ง แซลมอนนี่ อยากนอนบลับได้เนี่ย
น่าจะมีปูดองใส่ อร่อยมาก
กินกับทีหลังก็ได้ นี่ โอเคเลย
เสร็จแล้วค่ะ
น่ากินมากน่ากินมาก โอ้โห อร่อยมาก อ่าเผ็ด แซ่บแซ่บแซ่บ อ่าอยากมาชิมอยากมาชิมเด้อ อือหือ อ๋อคือว่านั่งใกล้ๆเด้อ
อาจ้ากินข้าวกับตำบักหุ่ง
เนี่ย ปีก
มีปิ้งปีกไก่แล้วก็ตับ
ตับ แต่ว่าผักเขาไม่ได้เก็บไว้เมื่อเมื่อแรงกินกับที่หลัง ไม่ปะ เผ็ดแห้ง ขยับไปนิดนึงเด้อ อืมนั่นเลย ยักมาไหมยัก
ตับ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 
จึงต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 ึง เฮ้ย พระเอกน้อย แซ่บเผ็ด โอ้ถ้ามีเอาลงไปเก็บผักบุ้งมากับกับอันเกษตรมดขนาดแซ่บ
เก็บบัก ผักกาดหินพุ่น
อืม เราไปกินไหมเนี่ย
มาแล้ว
เออแน่แซ่บนะ